สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อยู่กับอีฟนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมา haul กันนะคะ เปิดถุงจาก Sephora ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น Fall สองพันยี่สิบ นะคะ คือในช่วงนี้เนี่ยเขาก็จะมีทั้ง makeup แล้วก็มี skincare มี hair care อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออกมาใหม่เนาะก็เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันนะคะว่าในถุงน้องคนนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะสำหรับของนะคะ บางตัวเนี่ยเคยเอาออกไปใช้แล้วเพื่อที่จะได้มาแบบเมาส์มอยกันได้เนาะแต่ว่าบางตัวเนี่ยยังไม่ได้ใช้นะ ก็เดี๋ยวติดตามกันได้ต่อๆไปนะคะ ทั้งใน ไอ จี Facebook หรือว่าอาจจะเอามาทำคลิปกันใน YouTube ก็ได้นะจ๊ะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ว่าน้องคนนี้มีอะไรบ้างหนักจริงๆ เดี๋ยวเราขอบอกโปรก่อนเลยแล้วกันนะคะ ก็คือถ้าซื้อของครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็ต้องบอกที่เอ่อเคาน์เตอร์บอกกับ บี เอ นะคะว่าเฮ้ยซื้อของครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทอ่าอยากได้กระเป๋าอันนี้นะคะ เขาถึงจะหยิบให้หรือว่าโชว์รูปหรือว่าโชว์โพสอะไรก็ได้นะคะ ของอินฟลูเอนเซอร์ได้ทุกคนเลยของบล็อกเกอร์ได้ทุกคนเลยนะคะ เขาก็จะหยิบใบนี้มาให้นะคะ คือถ้าใครไม่บอกหรือว่าใครไม่ติดตามเนี่ยก็คืออดนะจ๊ะ ส่วนใครที่ช็อปออนไลน์นะคะ ก็ใส่โค้ด fall ยี่สิบ นะคะ ลงไปในช่อง promo code นะ ถึงจะได้กระเป๋าใบนี้นะคะ แล้วก็ต้องซื้อครบ หนึ่งพันห้าร้อย บาทขึ้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมวด makeup กันก่อนเลยนะคะ เริ่มจากแบรนด์แรกทูดา โซอีวานั่นเองนะคะ ใน Fall นี้เนี่ยเขามีออกมา สอง ตัวนะคะ อันนี้เนี่ยจะเป็นแปรงที่เอาไว้ทาแป้งนะคะ ก็คือได้ทั้งแป้งฝุ่นแล้วก็แป้งผสมรองพื้นเลยนะ ขนเนี่ยเป็นขนสังเคราะห์นะคะ นิ่มมากๆ สามารถแบบเข้าตามหน้าแก้มใต้ตาซอกจมูกอะไรอย่างเงี้ย ก็คือได้ดีเลย อ๋อ ไม่บาดหน้า จิ้มแล้ว <laughs> นิ่มนิ่มเออ นิ่มดีนะคะ ไม่บาดไม่อะไรผิวอย่างนี้นะส่วนน้องคนนี้นะคะก็จะเป็นแป้งฝุ่นนั่นเองค่ะ อันนี้ได้มาเป็นสี Dazzling นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผิวขาวอมชมพูเนาะเขามีทั้งหมดด้วยกัน สี่สีนะคะ นี่เลย สีนี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผิวขาวอมชมพู เดี๋ยวเราลองสิ เนื้อแป้งเขาแบบละเอียดมากทุกคนดูดิ ขึ้นมาเป็นควันเลยอะ หรือว่าจริงๆแล้วนี่คือควัน ไม่ใช่ นี่คือแป้งนะคะ ฮึบเนื้อแป้งไม่ได้มีกลิ่นอะไรนะ แล้วก็เบาๆหน้าดีนะคะ คือทุกคนมันแมทมากเลยอะ คือทาไปอะจากหน้าเราที่เรารู้สึกว่าหน้าเรามันๆอะ มันแมทเลยอะ อันนี้น่าจะคุมมันดีเลยนะคะ ก็ถ้าใครที่แบบอ่ะผิวมันอยากได้แป้งฝุ่นนะคะ ลองดูนะจ๊ะโซอีว่า ต่อมาชิ้นนี้คืออื้ออึงในโลกออนไลน์มากนะคะ ก็คือเบคก้านั่นเองค่ะทุกคน อันนี้มันเป็นรองพื้นนะคะ เป็นรองพื้นที่ไม่มีสี รองพื้นอะไรไม่มีสีก็คือเบคก้าทำออกมา งงปะแต่คือเท่าที่เราไปแบบหาข้อมูลมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกึ่งกึ่ง primer กึ่ง skincare อะไรประมาณนี้ค่ะ คือทาไปแล้วมันช่วยปรับผิวให้เรียบเนียนเนาะแล้วก็มีบำรุงทำให้ผิวชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็ทำให้ผิวแบบดูใสๆอะไรเงี้ยเหมาะสำหรับคนผิวดีที่แบบว่าเฮ้ยฉันอยากโชว์ผิวแต่ว่าอยากให้หน้ามันเนียนขึ้นมานิดนึงแล้วก็เฮ้ยบำรุงไปด้วยประมาณเนี้ยสำหรับเนื้อข้างในนะคะก็จะเป็นแบบนี้ เนี่ยใสๆอะทุกคน อันเนี้ยเราอยากเอามาทำคลิปลองของมากๆเลย เดี๋ยวเราขอแบบว่าลองป้ายมือก่อนแล้วกันนะ อันนี้เรายังไม่เคยใช้ ขอลองป้ายไปก่อน มันไม่ใช่ มัน มันไม่ใช่เหมือน primer ด้วยอะบอกไม่ถูก มันเป็นแบบเหมือน เหมือนทาน้ำน้ำเจลเจลน้ำน้ำอะไรอย่างเงี้ย เออเออเออน่าลอง เดี๋ยวเราไว้ลองที่หน้ากันพร้อมๆกันแล้วกันเนาะ แล้วก็ตัวนี้นะคะก็เป็นใสๆเหมือนกันนะ จะเป็นเอ่อ no pigment glass highlighter for face and lip นะคะ ก็คือเหมือนเป็นลิปกลอสหรอ แต่ว่าทาหน้าได้ด้วยอ่ะ นี่นะคะ น้องเหมือนจะเป็นแบบเจลเจล gloss gloss เหนียวเหนียวนิดนึง อืม คล้ายๆเจลใส่ผมแต่ว่าไม่หนึบแปลกดีอะเหมือนแบบทำให้หน้าเงาเงาฉ่ำน้ำอย่างเงี้ยหรอ เราลองเลยอะ แต่วันนี้เราก็ไฮไลท์หนักอยู่ อืม เราว่ามันก็อารมณ์เหมือนลิปกลอสอะแต่ว่าทาหน้าได้ หน้าจะแบบดูฉ่ำน้ำมาก ต่อมานี่เลยเป็นลิปนะคะจาก Pixi ค่ะ ตัวนี้เป็น Plus C with Lip Brightener นะคะ Lip Brightener คืออะไร อุ้ยน่ารักจังเลย นี่เป็นแบบนี้ เขาบอกว่ามันจะมีส่วนผสมของวิตามินซีนะคะ แล้วก็เป็น tint ไปด้วยในตัว บำรุงปากนุ่มชุ่มชื้นให้สีแบบเป็นธรรมชาตินะ ลองลองลอง ไหนอะอ๋อ มันเป็นสีอ่อนๆ สีชมพูอ่อนๆ เท่านั้นเองทุกคน อันนี้คือสี Peach Pout นะคะ นี่ทุกคนเห็นไหม ชมพูแบบนี้ โอ้ยน่ารักจังเลยอ่ะ เอาไว้ทาแบบเป็นลิปมัน ไว้ทาไปเรียนอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าวันสบายๆนะคะ น่ารักมากๆเลย ไม่มีกลิ่น ต่อมาค่ะ มาสคาร่านะคะจาก Tarte ค่ะ เขาบอกว่าตัวเนี้ยเออขนแปรงของเขามีถึงแบบ ห้าร้อย บวกเส้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน อุ้ย นี่เลย มันยุบยับจริงๆด้วยอ่ะ ก็ตัวเนี้ยเขาบอกว่าจะช่วยแบบว่าบำรุงขนตาไปด้วยนะคะ ช่วยแบบงัดโคนขนตาสำหรับคนที่เออขนตาตกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะงัดให้ขนตางอนแล้วก็ยาวนะคะ แล้วก็จะเออไม่แพนด้าระหว่างวันนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวเราต้องลองสิ เพราะว่าขนตาเราเนี่ยอืมถือว่าปราบเซียนนะคะ <laughs> ขนตาน้อยมาก มาสคาร่าไหนปัดขึ้นก็คือ ก็คือดีอะไว้เดี๋ยวมาอัปเดตนะคะ ต่อมาค่ะ อันนี้ของ Tarte นะคะ เป็น Tinted Hydrator ก็คือเหมือนเป็นบำรุงที่มีสีแบบว่าเป็น tint หน่อยๆ อะไรประมาณนี้เนาะ อันนี้เราได้มาเป็นเบอร์ ยี่สิบ เอ็น นะคะ นี่ อุ้ย เนื้อแบบ เป็นน้ำๆเลยอะทุกคน ไม่ได้ปกปิดอะไรมากนะคะ นี่เลยเน้นเหมือนแบบเบาๆสบายผิววันไหนที่ไม่อยากแต่งหน้าหนัก อยากโชว์ผิวให้ความชุ่มชื้นอะไรอย่างเงี้ย สีน่าจะเออก็ใช้ได้แหละพอดีพอดีนะคะ ต่อมาจากแบรนด์ Nudestix นะคะทุกคนนี่เลยก็จะเป็นเซตของเขานะคะ มี สาม ชิ้นเนาะ Mini Sun Kiss Nude นั่นเองนะคะ คือเอาจริงๆเราชอบคอนเซปต์ของแบรนด์มากก็คือเขาเน้นแบบพกพาง่ายใช้ได้แต้มแต้มแต่งแต่งนิดนึงก็สวยแล้วอะไรประมาณนี้เนาะแล้วก็กล่องเขาอะตรงนี้มันเป็นกระจกด้วยนะดีมากเลยอะเราชอบกล่องเขามาก แต่เอาจริงๆนะจะแบบว่าแต้มแต้มแต่งแต่งนิดนึงก็สวยอะไรเงี้ยคือมันต้องสวยก่อนปะ <laughs> ถ้าเราแบบว่าอย่างเงี้ยเราก็แต้มนิดนึงมันก็ยังไม่สวยไงแต่ว่าในเซตเนี้ยเขาจับคู่สีมาให้อะโอเคเลยนะคะ อาจจะแต่งนิดๆหน่อยๆก็สวยได้เหมือนกันอ่ะก็จะมีทั้งหมดสามอันเป็นตาแก้มปากนะสำหรับตาจะเป็นสี Rustic Grotto นะคะ วู้ สีแน่นมากเลยสามารถแบบ blend blend ได้นะ ส่วนแก้มนะคะจะเป็นสี Sun Kiss นะ ทุกคนอันนี้คือแบบมันหลุดออกมาเองจากในกล่องอยู่แล้วนะคะ มันก็เลยแบบเละๆนิดนึงอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวมาดูสี Sun Kiss อ่านี่สี Sun Kiss นะคะ เหมือนเป็นครีมบลัชแหละทุกคนแบบแท่งอะเกลี่ยๆได้ เอ้ยสีน่ารัก แล้วว่าอันเนี้ยน่าจะแบบว่าใช้ได้กับผู้หญิงทุกสีผิวเลยนะคะ สีมันเป็นแบบกลางๆอ่ะทุกคน แล้วก็อันนี้เป็นลิปนะคะ อุ้ยลิปเขาแบบสีอ่อนๆอ่ะ ไม่ได้เน้นสีนะคะ เหมือนเน้นแบบความชุ่มชื้นเงาๆธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย นี่นะคะ ตาแก้มแล้วก็ปากจาก Nudestix ค่ะ ต่อมาเป็นคุณน้องนี่นะคะจาก Make Up Forever ค่ะ อันนี้เป็นแป้งนะคะ Matte Velvet Skin อีฟใช้เป็นสี วาย สองหนึ่งห้า อันเนี้ยก็คือเราใช้ไปแล้วทุกคน <laughs> มันถึงได้เป็นแบบนี้ แต่เราชอบตลับเขามากเลย ตลับมันเหมือนแบบเป็นกล่องเหล็กอะแต่ว่ามันไม่ใช่กล่องเหล็กซะทีเดียวมันกึ่งๆเนี่ย เราต้องเปิด ปึ๊บขึ้นมานะคะ นี่ก็จะมีแป้ง มีพับ มีกระจกมาให้ พับอะมีสองด้าน เดี๋ยวนี้เขาฮิตพับสองด้านกันเนาะ ก็คือด้านนี้เป็นฟองน้ำ ส่วนด้านนี้เป็นกำมะหยี่นะคะ ก็จะให้ลุคบางเบา อันนี้จะให้ลุคแน่นๆ อันเนี้ยลองแล้วทุกคนจะบอกว่าแป้งเนื้อดีมาก เนื้อแบบเวลเวท เป็นเนื้อแบบเนื้อนุ่มๆอะ นี่นะคะ แป้งคือเนื้อนุ่มมากนะคะ ปกปิดดี ติดทนทั้งวัน คุมมันดี ผิวเนียนสวยมากๆเลย ไว้เติมระหว่างวันก็ได้ คือเลิศมากนะคะตัวนี้ แล้วก็เขามีอายไลเนอร์ แล้วก็เป็น eye pencil eye shadow pencil ออกมาด้วยนะคะ อายไลเนอร์ทนน้ำมากทุกคน วันนั้นน่ะลองเขียนที่มืออะ แล้วแบบ ยังไง หูล้างออกยากมาก คือแบบต้องใช้ cleansing ดีๆเช็ดเลยอะทุกคนแบบกันน้ำดีมากๆแล้วเนื้อเมื่อกี้เห็นปะสีชัดเนื้อลื่นปลื้ดเขียนง่าย ใครที่แบบว่าเฮ้ยเขียน inner liner แล้วแบบเจ็บขอบตานะคะ ขอให้ลองอันนี้คือเนื้อนุ่มมากปรื๊ดเลย แล้วก็อันนี้นะคะจะเป็นตัว eye pencil อันนี้ก็สีน่ารักนะคะ นี่คือ swatch มาถึงแขนแล้ว <laughs> แล้วก็อันนี้เป็นสีน้ำตาล นี่ เขียนง่ายลื่นๆ อีกอย่างหนึ่งที่เราไม่อยากให้ทุกคนพลาดนะคะ คือแบรนด์เนี้ยจริงๆอ่ะเราเคยใช้เขามาตั้งนานมากๆแล้วนะ ของเขาดีหลายอย่างเลยนะคะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่แบบดีมากก็คือ Makeup Setting Spray ทุกคน คือตัวนี้ชื่อว่า Light Velvet Air นะคะ ฉีดแล้วว่าเมคอัพของเรามันจะแบบมีความนัว มีความแบบมีความกลืนไปกับผิว แล้วก็ทำให้เมคอัพติดทนนานทั้งวัน แบบพวกแป้งพวกรองพื้นอะไรอย่างเงี้ยจะแบบเป็นคราบน้อยลงมากๆอ่ะ เวลาใช้ให้เขย่าเขย่าก่อนนะ มันจะเหมือนมีลูกเหล็กอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็ฉีด อันนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆด้วย ซึ่งหัวสเปรย์ของเขาอ่ะมันเป็นน้ำแบบน้ำทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยหน้ามันเปียกจริงๆอ่ะ คือสเปรย์บางอันอ่ะ ฉีดแล้วแบบเบามากเบาจนแบบว่าเฮ้ยหน้ามันไม่เปียกเลยอะไรเงี้ย <laughs> อันนี้คือสะใจดี อีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือลิปสติกค่ะ หน้าตาแบบอุ๊ยอลังการมากเลย นี่นะคะ นี่หน้าตาแท่งเขาเป็นแบบนี้นะ แต่คือปอกแบบใหญ่โตมาก อันนี้เป็นสีหนึ่งหกสี่นะคะ เดี๋ยวเรามาลองกัน นี่ยังไม่เคยลองเลยนะคะ แท่งใหม่เอี่ยมอ่อง นี่นะคะ สีหนึ่งหกสี่ อู้เนื้อดีนะเนี่ย เป็นสีชมพูติ่งม่วงๆนิดนึงอะสามารถทาได้บ่อยๆนะสีนี้ เป็นสีสุภาพสุภาพอยู่นะคะ ตอนนี้เมคอัพหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่หมวดสกินแคร์บ้างค่ะ ก็เดี๋ยวมาที่ชิ้นแรกเลยนี่นะคะของ Wishful นะ ตัวนี้จะเป็น cleansing butter นะคะ ทุกคนเขาบอกว่ามันเป็นแบบเนื้อ butter อะแล้วก็จะมีสารสกัดจากชาเขียวนะคะ มีซากุระนะ แล้วก็มีมาลาไซต์นะคะ เนื้อเป็นอย่างเงี้ยเหมือน balm อะก็คือเราได้ทำลายน้องเขาไปแล้วสำหรับตัวนี้ไม่ค่อยมีกลิ่นอะไรนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลองลบลิปสติกเมื่อกี้กันนะคะ เขาบอกอุ๊ย เฮ้ยทุกคนมันละลายเลยอะ <laughs> เขาบอกว่าสามารถใช้ได้แบบว่ามันจะไม่เสียดสีกับหน้านะคะ เป็นการแบบช่วยถนอมผิวอะไรประมาณเนี้ย อันนี้คือลบเอ่อไอตัวอายไลเนอร์ที่มันลบยากๆของ Make Up Forever เฮ้ยออกอะออกจริงๆทุกคน คืออันเนี้ยเป็นอายไลเนอร์ที่ล้างยากมากจริงๆ เฮ้ย น่าสนใจมากเลยตัวนี้ เขาบอกว่าเหมาะกับทุกสภาพผิวนะคะ แล้วก็ใช้แล้วจะไม่ทำให้ผิวแห้งตึง ทุกคนมันสะอาดดีมากเลยอะเฮ้ยไม่น่าเชื่อ แล้วก็ผิวนุ่มมากเลยนะคะ เดี๋ยวต้องลองที่หน้าก่อนว่าแบบเฮ้ยจะอุดตันไหมจะเป็นสิวไหม แต่คิดว่าไม่น่านะ ต่อมาจากกอเดลีนะคะทุกคน อันนี้คือขวดใหญ่มาก นึกว่าประชดกันดูดิ ตั้งแต่แบบตั้งแต่ไหล่ถึงหัว ขวดใหญ่มากจริงๆ อันนี้เขาจะเป็นตัวแบบเหมือนสเปรย์น้ำแร่นะคะ มาจาก Grape Water นะ แล้วก็ตัวนี้เขาบอกว่าใช้สารสกัดธรรมชาติ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ช่วยแบบบำรุงให้ผิวชุ่มชื้นนุ่มนวล แล้วก็ให้ผิวสดชื่นระหว่างวันอะไรเงี้ย เออ สดชื่นดีจริงๆ <laughs> ด้วยความที่แบบเขาเป็นน้ำองุ่นอะไรเงี้ยนะคะ ไม่ใช่น้ำองุ่นสีม่วงนะทุกคน แต่ว่าแบบเป็นน้ำที่เป็นสารสกัดจากองุ่นนะคะ ก็คือมีติดบ้าน ติดโต๊ะทำงาน ติดอะไรอย่างงี้ไว้นะคะ ฉีดได้ตลอด คิดว่าน่าฉีดได้ทั้งตัวเลยแหละ แล้วก็ฉีดกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ เพราะว่าขวดใหญ่มากจริงๆ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็น limited edition ด้วยนะ ส่วนน้องคนนี้นะคะเป็นครีมกันแดดค่ะ นี่นะคะ Anti Wrinkle Face Sun Care แล้วก็สัญลักษณ์อันนี้นะคะ เขียวๆเนี่ยเป็น Ocean Protect ด้วยนะ สามารถทาแล้วก็ลงเล่นทะเลด้วยนะคะ คือครีมกันแดดบางตัวเวลาที่เราทาแล้วลงเล่นทะเลอ่ะ มันจะไปแบบว่าเหมือนทำลายปะการังอะไรประมาณนี้ทุกคนรู้ใช่ปะ ซึ่งอันเนี้ยเขาแบบไม่มีสารที่ไปทำร้ายปะการังนะคะ ตัวนี้มีเอ่อ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะคะ กันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เขาบอกว่าเนื้อจะแบบ non greasy ไม่เหนียวนะคะ เออ ไม่เหนียวจริงๆทุกคน ลื่นๆนะคะ แต่ว่า เอ่อ เวลาทาแล้วเนี่ยมันก็จะไม่ได้ซึมหายวับไปเลยนะ นี่ค่ะ รู้สึกเหมือนกันนะว่าแบบมันจะชุ่มๆอยู่ที่ผิวนิดนึงอะ แต่คิดว่าแบบรอสักพักนึงให้เขาซึมอะไรเงี้ย ก็สามารถแต่งหน้าต่อได้อะไรได้นะคะ ส่วนกลิ่นก็คือแบบกลิ่นดอกไม้ฟุ้งมากเวอร์ <laughs> ไม่ค่อยเป็นกลิ่นกันแดดเท่าไหร่นะ ต่อมาค่ะเป็นมาสก์หน้านะคะ อันนี้ของ พี เอส เอ นะ ไม่แน่ใจว่าอ่านว่า พี เอส เอ หรือว่า Pizza หรือว่าอะไรสักอย่าง <laughs> ซึ่งตัวนี้ค่ะเป็น Wash Off Mask นะคะ ก็คือ mask แล้วก็ล้างออกนะคะ ใช้ได้ทั้ง เอ เอ็ม แล้วก็ พี เอ็ม เลยใช้ได้แบบทุกวันเลยนะคะ ตัวนี้จะมีวิตามิน ซี และ อี ก็คือช่วยทำให้แบบผิวเรามีความกระจ่างใส จะมีกรดแบบ L-ascorbic สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็มีวิตามิน E สองเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้เขาบอกว่ามันเป็นมาสก์ที่แบบว่าลงตัวมากๆ ก็คือจะช่วยทั้งแบบเอ่อ antioxidant จาก grape seed ด้วยนะ แล้วก็ช่วยทำให้ผิวสว่างกระจ่างใส ลดการอักเสบ ปรับสีผิวให้สม่ำเสมอนะคะ แล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยไปด้วย สารพัดประโยชน์จริงๆ เนื้อมีความเหนียวหนุบอะทุกคน มีความแน่นๆเหนียวหนุบนะคะ ทาแล้วอุ่นๆผิวนิดหน่อย นิดเดียวจริงๆไม่เยอะ อาจจะเป็นที่แบบเอฟเฟกต์จากตัววิตามินซีของเขาอะไรอย่างงี้นะคะ กลิ่นก็คือหอมดีอะทุกคนเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะ แบบว่าไม่ใช่กลิ่นน้ำหอม ฟุ้งอะไรขนาดนี้นะคะ เขาบอกว่าให้เรามาร์คทิ้งไว้ประมาณ ห้า นาทีนะคะ หรือว่าจะนานกว่านั้นก็ได้แล้วแต่นะคะ แล้วก็ล้างออก ต่อมานะคะของ Tatcha ค่ะ ตัวนี้เป็น The Rice Wash นะคะ เป็นตัวโฟมล้างหน้านะ ซึ่งอันนี้เนี่ยเราลองเอาไปใช้แล้วนะคะ ทุกคนจะบอกว่ามันดีมาก คือล้างแล้วอะผิวหน้าแบบว่าไม่แห้งตึงเลยนะคะ แบบเลยอะแล้วก็ทำให้ผิวแบบมีความสว่างกระจ่างใสขึ้นนะคะ แล้วก็ผิวหน้าสะอาดดีมากๆเลยอะสำหรับเนื้อโฟมนะคะ ก็จะเป็นสีขาว แบบนี้นะ แล้วก็เวลาที่เราล้างไปแล้วอะมันจะรู้สึกเหมือนแบบเหมือนเป็นเม็ดๆนิดนึงอะคล้ายๆว่าจะสครับ แต่ก็ไม่ไม่ใช่ขนาดนั้นนะทุกคนมันเล็กมากๆเลยอะส่วนกลิ่นเนี่ยก็จะเป็นกลิ่นแบบธรรมชาติธรรมชาตินะคะ จะหอมสดชื่น เวลาที่แบบล้างหน้าตอนเช้าอะไรเงี้ยก็คือดีมากๆนะคะ แบบ feel good มาก ต่อมาค่ะเป็นมาสก์หน้านะคะของ Indie Lee ค่ะ อันนี้ก็เป็นมาสก์ล้างออกเหมือนกันนะคะ I Waken Resurfacing Mask นะคะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็นส่วนผสมของ Java Plum นะคะมะม่วงก็กล้วย คือแบบน่ากินมาก ตัวนี้เขาบอกว่ามันจะแบบอุดมไปด้วยวิตามินซีนะคะ แล้วก็จะช่วยผลัดเซลล์ผิวทำให้แบบผิวมีความกระจ่างใส เรียบเนียนนะคะ ช่วยแบบว่าผลัดเซลล์ผิว ขจัดสิ่งสกปรกในรูขุมขนอะไรประมาณนี้ทุกคน แล้วก็ช่วยดูดซับความมันส่วนเกินในรูขุมขนนะคะสำหรับกลิ่นตัวนี้บอกเลยว่าอึบนิดนึง <laughs> มีความว่าเฮ้ยมันกลิ่นอะไรอะมาสแล้วก็แบบกลิ่นแปลกๆอะแต่ว่าอันเนี้ยเราอะลองหยิบไปใช้แล้วนะคะ คือมาสเสร็จอะแล้วก็ล้างออก feel แรกที่สัมผัสได้เลยก็คือผิวหน้าเราอะนุ่มมากๆทุกคนคือหน้านุ่มเลยอะแบบพื้นผิวเรามันจะนุ่มเนียนนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเออมันสดชื่นดีอะไรประมาณเนี้ย ส่วนเรื่องแบบความกระจ่างใสเปล่งปลั่งอะไรเงี้ยเราก็ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ อาจจะต้องแบบใช้เขาต่อไปเรื่อยๆนิดนึงต่อมาบำรุงจาก Pixi นะคะ มาจัดเต็มเลยนะคะ สี่ ตัวด้วยกันก็เดี๋ยวมาเริ่มที่มาสก์ชีตตัวนี้ก่อน อันนี้เนี่ยก็จะมีทั้งคาเฟอีนนะคะ มีวิตามินซี แล้วก็มี ferulic acid นะคะ ก็ช่วยในเรื่องผิวสว่างกระจ่างใสนะคะ ตัวนี้เนี่ยเราเอ่อเอาไปใช้มาแล้วหนึ่งแผ่นนะคะ ในกล่องเนี่ยเขาจะมีทั้งหมด สาม แผ่นนะ ทุกคนจะบอกว่ามันเห็นผลตั้งแต่มาร์คแผ่นแรกที่เราใช้เลยอะคือตอนเช้าอะมาร์คเอาไว้ประมาณ สิบห้า ทีแล้วลอกออกนะคะโอ้โหหน้าแบบคือหน้าแบบจากที่ดูหมองๆอะไรเงี้ยคือแบบสว่าง bling สว่างกระจ่างใสขึ้นมาเลยอะแล้วก็ชุ่มชื้นดีนะคะ แล้วก็ไม่เหนียวหน้า คือแบบ texture ที่เขาทิ้งอยู่บนผิวอะมันดีมากเลยมันแบบมันไม่ใช่น้ำซะทีเดียวแล้วมันก็ไม่ได้เหนียวมากซะทีเดียวนะคะ รสชาติแบบมีความเปรี้ยวๆขมๆนิดนึง <laughs> เพราะว่าเข้าปาก ต่อมาสิ่งนี้คือแปลกมากทุกคนเราว่ามันเป็นแบบ มันเหมือนกึ่งกึ่งจะเป็น makeup กึ่งกึ่งจะเป็นบำรุงผิวอะตัวนี้นะคะมันจะเป็น brightening perfector เขาบอกว่า no foundation needed ก็คือไม่ต้องใช้รองพื้นนะคะ เหมือนกับว่าให้เราแบบแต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 บไปบนผิวอย่างเงี้ยก็จะได้ผิวที่แบบ flawless skin ผิวสวยใสในอุดมคติอะไรประมาณนั้น เนื้อของเขานะคะจะเป็นสีขาวๆ แล้วพอเราเกลี่ยปุ๊บนี่เลย คือมันจะแบบเหมือนจะเป็นสีเนื้อเนื้อแล้วก็กลืนไปกับผิวเลยอะทุกคนดูดิ อันเนี้ยแต่ว่าเขาจัดอยู่ในบำรุงอะแต่ว่าจริงๆแล้วเราว่ามันก็กึ่งกึ่ง makeup อยู่นะ ก็วันไหนบำรุงทาตัวนี้แล้วก็แป้งฝุ่นได้เลยนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะจะเป็นคอลลาเจน lip gloss ค่ะทุกคนก็คือจะช่วยแบบเติมร่องปากของเราให้มีความชุ่มชื้น plump นะคะ นี่เลยทำให้ปากแบบอวบอิ่มขึ้น ประมาณนี้เนื้อก็จะเป็นแบบเนี้ยก็คือ lip gloss แหละ แล้วก็ตัวสุดท้ายค่ะ ตัวนี้เนี่ยจะเป็น oil บำรุงผิวนะคะ นี่เลย หน้าตาน้องเขาสวยมากทุกคนเป็น tri-phase นะคะ ปกติเรารู้จักแต่แบบ biphase ใช่ปะนี่เป็น tri นะคะ ก็คือมี สาม ชั้นนะ ก็คือหลักๆเลยเนี่ยจะเป็นวิตามินซีนะคะ เขาบอกว่าช่วยให้ผิวเนี่ยมีความกระจ่างใสนะคะ แล้วก็นุ่มชุ่มชื้น ผิวเนียนอะไรประมาณเนี้ย ก็เวลาใช้เขย่าก่อนนะคะ เขาก็จะมารวมกันแบบนี้เฮ้ยคือน้องแบบหน้าตาดีมากจริงๆอะ อ๋อ นี่ไงทุกคน <laughs> เราเพิ่งเห็นเขาเขียนอยู่ที่ขวดนะคะ คือชั้นบนสุดเมื่อกี้จะช่วยแบบ brightening นะ แล้วก็ตัวตรงกลางเนี่ยก็คือ balancing นะคะ ปรับผิวให้มีความแบบสมดุล แล้วก็สุดท้ายนะคะ nourishing ก็คือจะเติมอาหารผิวนะคะ เป็นแบบบำรุงเข้มข้น เฮ้ย แต่ว่ามันก็แยกชั้นกันเร็วเหมือนกันเนาะ อุ้ยเนื้อ oil ดีมาก ไม่เหนียวเลยทุกคน เหมือนเป็นน้ำนุ่มๆด้วยซ้ำอ่ะ เขาบอกว่าเป็นเนื้อ silky dry oil นะคะ เออ จริง silky dry จริงๆอ่ะ คือทาแล้วแบบผิวนุ่มไปเลยนะคะ แล้วก็ oil คือซึมผิวดีมาก นี่เนี่ยแล้วพอเราทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งเขาก็จะกลับมาค่อยๆแยกชั้น แล้วก็กลับมาเป็น tri-phase เหมือนเดิมนะคะ สุดท้ายของสกินแคร์แล้วนะคะ นี่เลยของ Peter Thomas Roth นะคะ ตัวนี้จะเป็นครีมกันแดดนะ เป็น Broad Spectrum ด้วยนะคะ ก็คือกันได้ทั้ง ยู วี เอ แล้วก็ ยู วี บี เลยค่ะ ตัวนี้มี เอส พี เอฟ สี่สิบห้า นะคะ ซึ่งเขาบอกว่ามันจะเป็น cream to water ทุกคน เนื้อเนี่ยบีบออกมาเป็นครีมนะคะ แต่ว่าเกลี่ยแล้วจะเป็นน้ำจริงเหรอ เขาบอกว่ามันจะไม่เหนียวเลย เออ ไม่เหนียวจริงๆ แล้วก็แบบเป็นน้ำๆแบบนี้ไปเลยนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่ามีสารบำรุงจาก hyaluronic acid ด้วยนะ ช่วยผิวชุ่มชื้นยาวนาน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงนะคะ สาม วัน <laughs> ก็คือทาแล้วอ่ะมันก็จะซึมเข้าผิวใช่ไหม แล้วก็ช่วยผิวแบบมีความชุ่มชื้นจากภายในนั่นเองนะคะ อันนี้หลอดใหญ่มากๆเลยนะ น่าจะใช้ได้นานเลยค่ะ ต่อมาเป็น hair care กันบ้างนะคะ ก็มีกรุบๆนะคะ พอชื่นใจอ่ะ มานี่เลยเป็น Percy and Reed นะคะ ตัวนี้จะเป็นแชมพูนะคะ แล้วก็ conditioner สูตร Volumizing นะคะ ก็คือจะช่วยเพิ่ม volume ให้เส้นผมนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่าเอ่อมันจะมีส่วนผสมจาก green tea นะคะ มี lemon balm นะ แล้วก็มี avocado oil ซึ่งตัวนี้จะทำให้ผมของเรามีความ bounce นะคะ ก็คือผมจะแบบนุ่มเด้งอ่ะ เออ แล้วก็เวลาที่เรา styling แล้วเนี่ย ผมอ่ะ มันจะไม่แห้งกร้านนะคะ ผมจะมีความแบบเด้งๆ อะไรเงี้ย อันนี้ก็คือใช้อยู่ตัวนี้ บอกเลยว่าแบบเออ ผมอ่ะมันดูมี volume จริงๆนะคะ แล้วก็แบบ เงางามดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาบอกว่าเมื่อเราใช้แชมพูครีมนวดนี้นะคะ เวลาที่เรา styling ผมอะไรเงี้ย ผมมันจะอยู่ทรงยาวนานนะ ถึงแม้ว่าจะแบบอยู่ในอากาศแบบร้อนชื้นก็ตามนะคะ อากาศชื้นมากก็ตามก็เอาอยู่นะคะ ผมจะแบบไม่ฟีบลีบแบนลงมา ก็ถ้าใครที่ผมลีบแบนนะคะ ลองสูตรนี้ดูนะคะ Volumizing ต่อมาคุณน้องคนนี้นะคะ คืออะไร คุณน้องคือ dry shampoo ค่ะ เป็น dry shampoo แบบแป้งนะคะ เป็นแบบผงอะทุกคน ซึ่งอันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเออเหมาะสำหรับคนที่แบบหนังศีรษะแบบว่าระคายเคืองง่ายนะคะ ตัวนี้เป็น cruelty free ด้วยนะคะ แล้วก็ Color บวก Keratin Safe นะคะ แล้วก็เป็นวีแกนด้วยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ไม่มีน้ำหอม ไม่มีซัลเฟต ไม่มีพาราเบน ไม่มีเอ่ออะไรอะซิลิโคนนะคะ แล้วก็ไม่มีกลูเตนนะทุกคน เฮ้ย ขวดมันเป็นแบบนี้อะเป็นแบบ บีบอย่างนี้เอาเหรอ อุ้ย <laughs> ออกมาแล้ว เออแปลกดีอะปกติเราอย่างเงี้ยก็คือจะใช้แต่แบบเทๆใช่ปะซึ่งเขาบอกว่าอันเนี้ยให้เราแบบว่าทาไปที่รากผมนะคะ ที่โคนผม มันก็ช่วยแบบดูดซับความมันบนหนังศีรษะของเรานะคะ แล้วก็แบบอ่ะขยี้ขยี้ช่วยทำให้อ่ะยืดอายุในการ <laughs> สระผมนะคะ เวลาสระผมเนี่ยวันไหนหัวมันก็อาจใช้อันนี้ได้นะคะ เป็น dry shampoo น่าสนใจดี hair care อย่างสุดท้ายนะคะ อันนี้เป็นมาสก์ผมค่ะจาก Briogeo นะคะ เป็น Avocado Kiwi Mega Moisture Super Food Mask ค่ะ อันเนี้ยเราอะหยิบไปใช้เมื่อเช้า จะบอกเลยว่ามันทำให้แบบผมที่แข็งๆอะคือแบบว่าผมแห้งผมแข็งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันนุ่มจริงๆนะ ไม่ได้นุ่มหนักจนทำให้ผมลีบอะทุกคน คือมันก็นุ่มนะคะ แล้วก็ทำให้ผมของเราแบบจัดทรงง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยสำหรับเนื้อข้างในนะคะก็เป็นทาดาสีเขียวแบบนี้เลย <laughs> หน้าตาดูแบบไม่ค่อยน่าไว้วางใจเท่าไหร่ มันเป็นแบบเขียวแบบว่า เขียวการ์ตูนมากเลยอะส่วนกลิ่นก็คือเป็นกลิ่นแบบขนมขนมการ์ตูนการ์ตูนเหมือนกันนะคะ เหมือนจะแบบว่าใช้งานไม่ได้จริง แต่ว่าเฮ้ยมันใช้ได้ทุกคน แล้วก็ผมแบบชุ่มชื้นดีด้วยนะตัวนี้ แต่ถามว่าแบบโอ้โหนุ่มลื่นแบบลื่นปลื้ดผิวสลวยอะไรขนาดนั้นไหม ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะทุกคนด้วยความที่แบรนด์เนี้ยเขาจะเน้นความแบบเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องใช้หลายรอบนิดนึงนะ แต่ว่าในครั้งแรกเนี่ยรู้สึกได้ไหมว่าผมชุ่มชื้นขึ้นคือรู้สึกได้แล้วนะคะ และสุดท้ายนะคะเป็น accessory นะก็คือนี่เลย Beauty Blender นั่นเองนะคะ ตัวนี้เป็น Limited Edition Value Set ก็คือเนี่ยมีฟองน้ำมาให้สามลูกนะคะ แล้วก็จะมีเป็นนี่มาด้วยสบู่นะคะ เอาไว้ซักฟองน้ำทุกคนคือจะบอกว่ามันเป็นฟองน้ำที่สีน่ารักมากเลยอ่ะ ตอนนี้เรากำลังอินกับสีม่วงนะคะ เนี่ยม่วงสามเฉดนะ แล้วก็กล่องเขาอันเนี้ยเป็นกล่องที่แข็งแรงนะคะ สามารถแบบเออเก็บเอาไว้ใส่ของนั่นนี่นู่นได้นะคะ เป็นลายดอกไม้ด้วย ก็ใครที่เป็นแฟน Beauty Blender นะคะ ก็น่าสะสมอะโอเค หมดแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างแล้วก็มาเปิดถุงให้ดูแล้วเนาะก็ถ้าใครสนใจตัวไหน ไปช็อปกันได้ที่ Sephora นะคะ ทั้งหน้าร้านแล้วก็ออนไลน์เลย ส่วนออของบางชิ้นตอนนี้ก็อาจจะยังไม่วางขายนะคะ แต่ว่าเขาก็จะค่อยๆทยอยทยอยเอาเข้ามาเรื่อยๆนะ ยังไงก็ไปส่องกันได้เรื่อยๆนะจ๊ะทุกคน โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า อย่าลืมกด subscribe นะคะ แล้วก็ติดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ไปแล้ว บ๊ายบาย